วันนี้จะกินอะไรดีนะ วันนี้อยากกินอะไรแซ่บๆงั้น กินส้มตำดีกว่า ส้มตำหน้าบ้านฉันอร่อยมาก ป้าคนหนึ่งเขามาขายแต่ฉันก็ซื้อนานแล้วแหละตอนนั้นน่ะเพราะว่าช่วงนี้ตังค์ไม่ค่อยมีก็เลยไม่มีเงินซื้อส้มตำแต่ร้านนี้ อร่อยมากแค่30 บาทเอง งั้นฉันไปซื้อก่อนดีกว่าเดี๋ยวคิวมันจะนาน ไม่ได้กินนานมากเลยเปรี้ยวปากแล้วเนี่ย นั่นไงถึงแล้วร้านส้มตำคิดถึงร้านนี้มากเลยอ่ะ เข้าไปสั่งดีกว่า อ้าวป้าเพลินไม่ได้มาขายเหรอคะ โอ้โห ป้าเพลินเขาลาป่วยนะจ๊ะหนู ว่าแต่หนูจะสั่งอะไรบ้างเหรอ อ๋อหนูสั่งส้มตำที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ไก่ย่างนะคะ สั่งแค่นี้เหรอจ๊ะหนู ใช่ค่ะ โอเคงั้นหนูไปนั่งที่เลยนะจ๊ะเดี๋ยวป้าตำให้ โอเคค่ะ งั้นหนูไปนั่งที่ก่อนนะคะมาเสิร์ฟที่โต๊ะที่10นะคะ โอเคได้เลยจ้า ไปนั่งดีกว่า ไม่ได้กินนานตื่นเต้นจังเลยอะแต่ว่าเปลี่ยนคนขายใหม่จะอร่อยเหมือนยายเพลินไหมนะก็น่าจะอร่อยนั่นแหละบางทียายเพลินอาจจะบอกสูตรเข้ามาก็ได้ รีบตำส้มตำให้ลูกค้าดีกว่าเดี๋ยวเขาจะได้รอนานโอเคเสร็จแล้ว ตั้งใจทำสุดฝีมือเลยนะเนี่ย ถ้าไม่อร่อยก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงแล้ว งั้นฉันรีบไปเสิร์ฟเลยดีกว่า เฮ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จนะ ได้แล้วค่ะคุณลูกค้าส้มตำกับไก่ย่าง คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าเป็นไรเหรอคะ คุณลูกค้าคะ ฮะมีอะไรเหรอคะส้มตำกับไก่ย่างของคุณลูกค้าเสร็จแล้วค่ะ คุณลูกค้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะถ้าง่วงนอนให้ทางร้านเราห่อให้ก็ได้นะคะอ๋อไม่ได้เป็นไรค่ะ นี่ค่ะส้มตำกับไก่ย่างที่คุณลูกค้าสั่งร้านเราขอโทษด้วยนะคะที่ทำนานเกิน อ๋อไม่เป็นไรค่ะว้าวมาเสิร์ฟแล้วเหรอเนี่ยน่ากินจังเลยทั้งไก่ย่างทั้งส้มตำน่าอร่อยไปหมดเลยเนี่ย งั้นกินเลยดีกว่าตอนนี้ฉันเริ่มหิวแล้วเนี่ย ไหนลองชิมดูสิ ทำไมรสชาติไม่เห็นจะเหมือนยายเพลินเลยอะ ไม่อร่อยเลยอะส้มตำหวานมากเลยฉันรู้สึกผิดหวังมากเลยที่จะมากินร้านนี้เนี่ยเฮ้ยไม่เห็นจะอร่อยเลย ถ้าเป็นแบบนี้ฉันไม่ยอมจ่ายหรอกนะ งั้นฉันแกล้งเข้าไปห้องน้ำดีกว่า แล้วก็หนีทางหลังห้องน้ำเลย เฮ้ยรู้สึกปวดฉี่มากเลยไปห้องน้ำดีกว่า ก็เดินเข้าไปเลย มาถึงห้องน้ำแล้ว งั้นปีนรั้วไปออกหลังร้านเลยดีกว่า รีบไปดีกว่าเดี๋ยวจะมีคนอยู่แถวนี้เดี๋ยวเราจะโป๊แตก นั่นไงหลังร้าน งั้นปีนเลยดีกว่า ส้มตำไม่เห็นอร่อยเลยจะไม่ให้ฉันจ่ายฉันไม่จ่ายหรอก โอเคออกมาได้แล้วกลับบ้านดีกว่า ฉันนี่มันฉลาดจริงๆเลย อย่าหวังว่าจะได้เงินจากฉัน ส้มตำไม่อร่อยขนาดนี้ใครจะไปจ่าย กลับบ้านดีกว่า ไปดูลูกค้าคนนั้นดีกว่า ทำไมกินนานจังเลย อ้าวไปไหนแล้วล่ะเมื่อกี้ยังเห็นนั่งกินอยู่เลย หรือว่าเขาจะหนีไปแล้ว โทรหาตำรวจดีกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้นะทำไมคนสมัยนี้เขาเป็นอย่างนี้กันนะ สวัสดีค่ะคุณตำรวจ สวัสดีค่ะ มีเรื่องอะไรเหรอคะ พอดีว่ามีคนมากินส้มตำร้านฉันแล้วไม่จ่ายตังค่ะร้านฉันชื่อว่าร้านส้มตำยายเพลินนะคะ มาได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ทางเราจะรีบไปนะคะทำไมคนสมัยนี้มันชั่วอย่างนี้นี่ แค่ส้มตำก็ยังไม่มีเงินซื้อเลยแล้วเนี่ย โอเคถึงแล้ว สวัสดีค่ะป้า ไม่ทราบว่าป้ารู้ที่อยู่คนที่มาโกงป้าไหมคะ จะได้หาง่ายๆ อ๋อ รู้ค่ะ อยู่หน้าร้านฉันนี่เอง โอเคค่ะงั้นเราไปกันเลย ป้าคนนั้นโง่จังเลย ฉันกลับบ้านมานานแล้วยังไม่รู้ตัวอีกว่าโดนโกง ฮิฮิฮิเมื่อกี้พูดถึงใครเหรอจ๊ะ ก็พูดถึงป้าที่ขายร้านส้มตำยายเพลินไง เฮ้ยไม่ได้ไงเนี่ย ทำไมคุณทำแบบนี้ก็แค่ส้มตำ30 บาท คุณไม่มีตังค์จ่ายแล้วทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย คือส้มตำมันไม่อร่อยอะค่ะ ฉันก็เลยไม่อยากจ่าย ไม่ใช่ว่าฉันไม่มีตังค์ซื้อนะคะ ส้มตำมันหวานจนเหมือนใส่น้ำตาลเป็นถุงเลยค่ะ แต่ฉันขอร้องนะคะ คุณตำรวจจะจับฉันเลย แต่ถึงส้มตำเขาไม่อร่อย แต่คุณก็ต้องจ่ายนะคะ ถึงมันจะไม่อร่อย แต่เขาก็ตั้งใจทำนะคะ แค่30 บาทเอง คุณเสียไม่ได้เลยคะ คือ แต่ยังไงคุณก็ต้องโดนจับนะคะ เชิญไปโรงพักกับฉันได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็ได้ ถึงแล้วโรงพัก คุณตำรวจ ฉันต้องอยู่ในคุกนานเท่าไหร่คะ3 ปีค่ะ ฮะ3 ปี ใช่ค่ะ3 ปี ทำไมมันนานขนาดนั้นล่ะคะคุณตำรวจ ดิฉันก็ไม่ทราบค่ะ แค่ไม่จ่ายเงินส้มตำ30 บาทเองนะคะ นายเขาได้สั่งไว้ค่ะ ยังไงคุณก็ต้องติดคุก3 ปี ถ้าไม่มีใครมาประกันคุณนะคะ โอเคค่ะเฮ้ยทำไมไม่ฉันไม่จ่ายเงินตั้งแต่แรก ถ้าฉันจ่ายเงินตั้งแต่แรกนะป่านนี้จะไม่ต้องติดคุกแล้ว